กรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ร่วมให้กำลังใจนักตบสาวไทยชุด VNL สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของนักตบสาวไทยนะครับ วันนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยานะครับ เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ผู้แทนท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ นายศิรภพดวงสอดศรี ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ผู้แทนนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ นายเขมพล อุ้ยตยกุล เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ และดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกันมอบกระเช้าผลไม้ พูดคุยให้กำลังใจและถ่ายภาพร่วมกับคณะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ชุด VNL ณ อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ที่หัวหมากก็แฟนๆวอลเลย์บอลก็ คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เป็นห่วงสาวไทยนะครับ ในการเข้าพบของคณะต่างๆที่เข้ามาพบนักตบสาวไทยนะครับ ก็ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คงป้องกันอย่างเต็มที่นะครับ ในการ ป้องกันนักกีฬานะครับ เพื่อไม่ให้ติดโควิด สิบเก้า นะครับ อย่างครั้งที่ผ่านๆมานะครับ ก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นห่วงนะครับ นักกีฬานะครับสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ขอให้นักกีฬารอดพ้นจากโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ